Hi there! Hello, everyone. Welcome to Wat Tham Khao Tao. It's a Khao Tao temple. The temple is on top of the Khao Tao mountain, and as you can see, there's have a, a small cave in the temple, uh, and also. คุณจะเห็นว่าเขาเต่าบีชเป็นที่สวยงามมากเขาเต่าบีชอยู่ติดกับหาดหัวหินบีชที่เก็บบีชโซนโซนบีชและก็จะเป็นเขาเต่าบีชและติดกับเขาเต่าบีชก็จะเป็นหาดทรายน้อยบีชรันบุรีบีชเขากระโหลก Beach, and then some Royal beach and then belong to the south of uh, Thailand yes yeah, uh, will be busy on the weekend because uh, it's a uh, lot of tourists but you can see it's a very very beautiful beach mm it's a really beautiful, beautiful landscape also and hope you like it thank you for watching and thank you for your subscribe like and share if you have any suggestion or you would like to have more information please leave your comment below ช่วงของวันหยุดเข้าพรรษาอยู่นะก็หยุดยาวห้าวันเนาะก็มาพามาเที่ยวหัวหินนะคะวันนี้ก็พามาทําบุญที่วัดถ้ำเขาเต่าก็จะเห็นความสวยงามของวัดแล้วก็หาดเขาเต่าที่อยู่ติดกับวัดนะคะหาดเขาเต่าก็จะถัดมาจากหาดสนนะะหาดตะเกียบ์ผาหัวหินนะคะแล้วก็ขึ้นไปทาง หดชะอำนะคะสวนถัดจากหาดเขาเต่าลงมาก็จะเป็นหาดทรายน้อยเขาหาดเขากะโหลกหดดาดกาญบุรีแล้วก็หาดสามรอยยอดลงไปเรื่อยๆนะถึงทางใต้นะคะทางภาคใต้ก็ วัดถ้ำเขาเต่าจะเป็นวัดที่สวยงามมากจะมีถ้ำเล็กๆอยู่ในวัดด้วยนะคะแล้วก็วัดจะมีทิวทัศที่สวยงามนะยู่บนยอดเขาก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะก็เจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะพาไปไหนหรือว่าทำอะไรนะคะก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ see you on my next video Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share. See you soon. Bye. Sudhika.